สวัสดีครับก็มาต่อจากคลิปเมื่อวานเนี่ยนะครับ ก็จะมาพามาดูนะครับ วิถีคนทำอิฐนะครับ ต่อจากคลิปเมื่อวานนี้นะฮะก็เมื่อวานนี้ก็รีดเสร็จนะครับเอามาใส่รถนะครับ ขั้นตอน จาก ออกมาจากแม่พิมพ์นะครับ ก็ตัดออกมาแล้วก็เนี่ยครับเอามาใส่รถนะครับรถหนึ่งก็จะ อยู่ประมาณ200กว่าก้อนนะครับต่อหนึ่งรถนะครับ พอเราได้จากรถแล้วนะฮะก็จะมีพนักงานนะครับ ใช้รถนะครับเข็นเข้าไปนะฮะเข็นเข้ามาในลานนะครับ นี่ลานตากนะครับเขาเรียกลานตาก สมัยก่อนก็คือจะไม่มีโรงหลังคานะครับตากแดดแต่มันอิฐมันค่อนข้างจะ คุณภาพนะครับ มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เมื่อ ของสดนะครับ มาเจอแดดแรงๆก็จะมีการร้าวการ กรอบได้นะฮะไม่เหมือนที่ดินมันจะค่อยๆไม่เหมือนมีโรงนะครับ มีโรงมันจะดินมันจะค่อยๆแห้งค่อยๆหมาดไปเรื่อยๆนะฮะมันไม่เจอความร้อน ไม่เจอลมแรงไม่เจออะไรพัดนะครับ อิฐมันจะมีคุณภาพดีกว่า ถ้าสมัยก่อนนะครับ สมัยที่ผมอยู่อยุธยานะ ก็จะเป็นโรงตากธรรมดานะครับ ไม่ได้ทำโรงแบบนี้นะฮะ คือดินเนี่ยมันต้องให้มีการค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปนะครับมันถึงจะมีคุณภาพนะครับ ก็ เดี๋ยวเรื่องคุณภาพเดี๋ยวจะพาไปดูอีกทีแล้วกันนะอันนี้คร่าวๆแล้วกันนะ ก็เนี่ยครับก็มา ถ่ายออกเอามาถ่ายออก ทีละนิดทีละชั้นละชั้นละชั้นนะครับ เวียนไปเวียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะเต็มชั้นนะครับ ทั้งหมดมันมี 18 ชั้นนะครับ ที่จะเก็บนะฮะ เก็บจนกว่าจะแห้งนะครับ ต้องแห้งจริง ๆ นะครับเอาให้แห้งแบบ แห้งแท้ๆเลยนะฮะก็คือถ้าเปียกนิดนึงเอาเข้าเตามันจะ ว่ามีปัญหาครับถ้าไม่แห้งจัด ก็เนี่ยครับ <coughs> ก็นี่ต่อมาก็คือแห้งแล้วนะฮะแห้งแล้วก็จะมีพนักงานอีกทีมงานหนึ่ง ทีมงานต่อจากเมื่อกี้ชุดรีดนะฮะอันนี้ก็จะเป็น ชุดเก็บเข้าเตานะฮะ ชุดเก็บเข้าเตาชุดเก็บเข้าเตานี่ก็จะพนักงานก็2คนชุดรีดก็4คนนะครับ ก็อย่างนี้นะครับ วิธีการต่อมาก็คือคนงานจะเอาอิฐมาถ่ายออกนะฮะ เป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับ ก็เข็นมานะฮะเข็นมา ก็จะมาถ่ายออกนี่มาดูขั้นตอนนะครับพามาดูขั้นตอนการถ่ายนะฮะนี่ ค่อยๆจับบรรจงนะฮะกลัวรูปอิฐจะเสียรูปนะครับ มันจะไม่สวยนะครับ ถ้าบิดเบี้ยว ค่อยๆจับบรรจงนะฮะ จนกว่าจะแห้งนะครับ ตากในลานในร่มเนี่ยครับจนกว่าจะแห้ง ใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะครับ